สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ChangStyle อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็วันนี้จะมาอัปเดตนะครับ ตอนนี้เข้าสู่ week ที่ แปด นะครับของการลงแข่งงาน MrThailand นะครับ ก็เมื่อเช้าผมถ่ายสภาพเช็คสภาพตอนเช้าไปแล้ว แล้วก็ชั่งน้ำหนักไปแล้วนะครับ พอดีเมื่อวานเมื่อวันก่อน cheat meal ไปนะครับ แล้วก็โค้ชเขาให้เริ่มอัปเดตหุ่นนะครับ เริ่มวันจันทร์กับศุกร์ ศุกร์จันทร์กับศุกร์นะครับ สองวัน ก็เลยกิน
ดีหน่อย
fat ขึ้นไม่ค่อยเยอะมากนะครับ แล้วก็เมื่อเช้ากินไปแล้วมื้อสองมื้อนะครับ เป็น oatmeal มื้อหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดใครไม่รู้ว่าทำยังไงนะครับ ก็ตามไปดูที่คลิปเก่าได้เลยนะครับ แล้วก็มื้อที่สองจะเป็นไก่กับข้าวนะครับ ส่วนตอนนี้นะครับสารอาหารที่กินก็จะมีข้าว ห้าร้อย กรัมนะครับ มัน สองร้อย แล้วก็เนื้อสัตว์ แปดร้อย กรัมนะครับ อันนี้คือเป็นเป็นข้าวเนาะ ส่วนมื้อเช้าก็จะเป็นข้าวโอ๊ต เนยถั่ว เวย์ แล้วก็ไข่สองฟองเหมือนเดิมปกตินะครับ แล้วก็จะมีกิน fish oil สี่เม็ดต่อวันเหมือนเดิมนะครับ ก็อันนี้ผมเตรียมอาหารมื้อที่สามไว้แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีมื้อที่สี่กับมื้อที่ห้าอยู่ที่ฟิตเนสอีกทีนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนี่ ก็คือนี่นะครับ เป็นกะเพราเหรอครับกะเพราไก่ แต่ว่าตามสไตล์เนาะ ช่วงใกล้แข่งก็จะไม่ค่อยปรุงอะไรเยอะมากนะครับ คือใส่พวกแบบ low sodium แบบน้อยมากนะครับ น้อยจริงๆ แล้วก็ใส่อันนี้นะครับ เกลือชมพูนะครับ ใส่ไปนิดนึง หรือบางทีผมอาจจะใส่แบบเป็นซอสมะเขือเทศ อ่ะ อันนี้ อันนี้คือโอเคเลยนะครับ นี่ อันนี้ เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับ ไม่รู้กล้องโฟกัสไหมนะ เดี๋ยวให้น้องเขาขึ้นภาพให้ คือมันแบบว่าพลังงานศูนย์แคลนะครับ ไขมันเรียกไงดีอะทุกอย่างศูนย์หมดเลยยกเว้นน้ำตาลมีหนึ่งนะครับ แล้วก็โซเดียมร้อยห้าคือมันมัน work สำหรับตอน ไดเอทนะครับ รสชาติอาจจะไม่เท่าซอสปกติ แต่ก็โอเคอยู่นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะขอเดินทางตัวไป แล้วเดี๋ยวผมจะขอตัวเดินทางไปที่ทำงานนะครับ ไปที่ฟิตเนส แล้วเดี๋ยวไปดูสภาพกับแสงในมุมที่เราถ่ายกันรอบที่แล้วอีกทีนะครับว่า แสงเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยว ช่วงบ่ายผมจะมีซ้อมหัวไหล่นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูไฮไลท์กันเลยสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ก็ตามนั้นแหละครับ เดี๋ยวนี้เราจะขับนี่นะครับ เค แอล เอ็กซ์ สองห้าศูนย์ ของผมไปนะครับ ก็นี่คันนินมังกี้นะครับ ถ้าหลังแข่งนะครับ ผมกะว่าจะไปขี่มอเตอร์ไซค์เขาเรียกว่าอะไร เข้าป่าใส่เอนดูโรนะครับ ถ้าเกิดใครชอบแนวนี้ก็รอชมได้เลยนะครับ มาแน่นอนหลังแข่ง เซียนจัดๆดูดอกยางนี่ครับ ไม่ได้ใช้เลย ไปไปทำงานกันเลย ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงจากเหมือนรอบที่แล้วนะครับ อันนี้ด้านหลังบ้างนะครับ ชู่
ซื้อขาตั้งแบบพี่ไข่มาให้ดูดูได้ถูกสุด กูไปซื้อมาละขาตั้งแบบเนี้ย
ประมาณนี้นะครับ ก็ จะเรียกว่าไงดี เอ่อ จริงๆ งานมิสเตอร์ไม่ใช่งานแรกผมนะครับ งานที่ศรีสะเกษคืองานแรกแทน ก็คลิปน่าจะมาเร็วๆนี้ ไม่แน่ใจว่ามาก่อนหรือมาหลังคลิปนี้นะครับ ก็รอรอดูนะครับ แล้วก็ เอ่อเป็นมันเป็นเหมือนงานที่ คือผมไม่เคยลงเวทีมาก่อน ก็เลย ลองสนามนะครับ ให้รู้ว่าเราอยู่จุดไหนของของการแข่งนะครับ แล้วก็รู้เลยว่าเหี้ยมาก <laughs> ไม่ไหวนะครับ ก็ ถือเป็นการซ้อมโพสนะครับ แล้วเดี๋ยวรอดู อีกตอนนี้ครึ่งทางแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวรอดู อัปเดตหน้าว่าหุ่นจะเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับ แต่บอกก่อนว่าถ้าเกิดเห็นคลิปรู้สึกว่าหุ่นมัน ไม่ดีลงคือหลังแข่งศรีสะเกษอะผมชีตเหี้ยมาก
อืม อร่อย
คือจริงๆโค้ชเขาให้ชีตแค่หลังแข่งมื้อเดียวนะครับ แต่ผมแบบล่อยาวยันอีกวันหนึ่งเลยนะครับ เขาเลยบอกว่าเอองั้นมึงชีตไปเลย อีกวันหนึ่งแล้วค่อยมากลับเข้าโปรแกรมนะครับ แล้วก็มีชีตอีกทีคืออีกสองรอบนะครับวีค วันเสาร์ที่ผ่านมาแล้วก็เสาร์ที่แล้วนะครับ แต่เสาร์เนี้ยกิน ไม่ค่อยแย่มากนะครับ ก็เลย แฟตขึ้นไม่ค่อยเยอะมากนะครับ ก็ เดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีนะครับว่าหุ่นเป็นไงบ้างก็เดี๋ยวไปดูไฮไลท์ซ้อมไหล่วันนี้เลยครับ
Stay in the trap, get racks every day. She fuck with me now, I told her to lay. My hook in the water, she liking my bait. Ain't saving a hoe, I don't wear a cape. You beef with me, don't think you ever safe. I hop in the foreign and drive like a race. We sipping the Henny, I don't need a chase. We dodging the feds, ain't catching no case. I stay in the trap, get racks every day. She fuck with me now, I told her to lay. My hook in the water, she liking my bait. Ain't saving a hoe, I don't wear a cape. You beef with me, don't think you ever safe. I hop in the foreign and drive like a race. We sipping the Henny, I don't need a chase. We dodging the feds, ain't catching no case. I sky on blue hundreds always make my day. I slide on your block, I hop on my sleigh. I pray to God I make it home to the day. Cops tryna get me and lock me away. You act like you tough, what you tryna portray? I fuck a girl out, but she wanna stay. Since we lost the car, you gotta take care of Tay. I ask for him back every time that I pray. My crew pull up deep just like a parade. These niggas is bugs, I go get my raid. I got you in shock, you thought that I tased him. Bro took his pack, hell no, we ain't pay him. That ain't your bro, cause he easy betrayed him. Shawty finesse, she easy persuade. But never appreciate the shit that I gave him. Brody was wildin', so they had to cage him. Catch me in the trap making moves. If I was a drug, then I bet you would use. Only fuck with snakes when I'm wearing the Gucci. It was hard to get me, it's easy to lose me.
โอเคครับ วันนี้เป็นมื้อที่สี่นะครับ ก็จะมีเป็นข้าวเปล่า สองร้อย กรัมนะครับ แล้วก็เนื้อสัตว์อีก สองร้อย กรัมนะครับ โดยจะเป็นมื้อนี้จะเป็นไก่นะครับ แล้วก็จะเป็นทูน่าในน้ำแร่นะครับ นิดหน่อย เพราะว่าไก่ไม่พอนะครับ แล้วก็จะมีผักนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดใครเวลาซื้อผักหรือว่ากินพวกแบบปลาเผานะครับ ล้างผักก่อนก็ดีนะครับ เพราะว่าช่วงนี้คนท้องเสียบ่อยนะครับ นี่ก็เป็นมื้อที่สี่ของผมนะครับ แล้วจะมีผักรออยู่อีกหลายๆมื้อนะครับ เพราะว่ากินคลีนกินแคลต่ำแล้วมันหิวไวนะครับ ก็เลยเอาผักเข้ามาได้ทั้งสารอาหารแล้วก็ให้มันอิ่มอีกนิดนึง โอเค เดี๋ยวรอมื้อต่อไปเลยครับ มื้อสุดท้ายของวันนี้นะครับ ก็จะเป็นอันนี้ไม่รู้เรียกว่าอะไรนะครับ แต่ว่าเป็นทูน่าผัดกับพวกกับกระเทียมผักนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะเป็นอันนี้เป็นเอ่ออกไก่พริกไทยดำนะครับ ก็ใส่พวกพริกไทยดำแล้วก็เกลือนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะเป็นข้าว เนื้อสัตว์จะเป็น สองร้อย กรัมนะครับ แล้วก็ข้าวจะเป็น หนึ่งร้อย กรัมในมื้อสุดท้ายมื้อที่ห้านะครับ แล้วก็จะใส่ซอสมะเขือเทศนิดหน่อยนะครับ โอ้ยเชี่ยโฮก
พลาดนรกไอสัตว์ชิบหายมีควยเก่งเจ๋งเหรอไอ้เหี้ยทนตีนไอสัตว์
ชิป เออ นั่นแหละ <laughs> กัดใส่นิดเดียวนะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นอัลมอนด์นะครับ จะเป็นแบบ แบบ แบบ ไม่ทอดนะครับ แล้วก็ไม่ใส่เกลือด้วยนะครับ เป็นอัลมอนด์อบนั่นเองหนึ่งห่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมื้อที่ห้าของผมนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมสรุปอีกทีนึงนะครับว่า โปรแกรมอันใหม่เนี่ยต่างจากของเดิมยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวรอชมอีกทีนึงนะครับผมวันนี้ขอตัวกินมื้อสุดท้ายแล้วก็ไปนอนก่อนนะครับ แล้วเจอกัน พรุ่งนี้ นั่นแหละ พรุ่งนี้พรุ่งนี้ เจอกัน
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะสรุปอีกทีนึงนะครับ ในเรื่องของอาหารเนี่ยผมจะปรับเปลี่ยนนิดนึง คือข้าวจาก ก่อนหน้านะครับ ตอนนี้จะเหลือ ห้าร้อย กรัมนะครับ แล้วก็เพิ่มเป็นมันอีก สองร้อย กรัมนะครับ อันนี้เป็นส่วนของ carb ส่วนเนื้อสัตว์จะเป็น ลดลงมาจาก เก้าร้อย เหลือ แปดร้อย นะครับ ที่เหลืออาหารก็ยังเหมือนเดิม ทั้งเรื่องข้าวโอ๊ตที่เป็นข้าวโอ๊ตเนยถั่วเวย์แล้วก็เป็นไข่สองฟองตอนเช้าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อัลมอนด์ช่วงมื้อสุดท้ายมื้อที่ห้าก็เหมือนเดิมนะครับ ส่วนเรื่อง weight ก็ยังเป็นโปรแกรมแบบเดิมนะครับ อกหลังไหล่เหมือนเดิม เพราะเราต้องการเน้นช่วงบนให้มันเป็นทรงเป็น V มากขึ้นนะครับ ก็มีการปรับเปลี่ยนท่านิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ต่างจากเดิมมาก ส่วนเรื่อง cardio อันนี้จะเพิ่มขึ้นมาจากครึ่งชั่วโมงเป็นหนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็เพิ่มความเข้มข้นขึ้นมาจากเมื่อก่อนผมเป็นปั่นจักรยานนะครับ ตอนนี้จะเป็นเดินแต่ว่าจะเป็นเดินชันแทนนะครับ ความเร็ว ไม่เร็วมากของผมเดินประมาณ สี่จุดห้า แล้วก็ความชันก็จะ สูงนิดนึงชั่วโมงหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อัปเดตตารางโปรแกรมการซ้อมการกินแล้วก็สภาพร่างกายนะครับ ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้ผมในงาน MrThailand สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะครับ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเราอีกเช่นเคยนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ติดตามก็เข้าไปได้นะครับ รวมถึงช่องทางอื่นๆนะครับ Facebook แล้วก็ ไอ จี นะครับ เดี๋ยวผมใส่ชื่อไว้ให้นะครับ ฝากไปติดตามอีกด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
Muscle, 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 what? Muscle, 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 black.